สมมตินะ ให้เห็นภาพก่อนพี่จะซื้อทุกครั้งอะพี่จะคิดเลยว่าถ้าพี่ได้กำไรอะ ชนะเนี่ย พี่จะได้กำไรเท่าไหร่ สมมติว่ามีโอกาสชนะได้กำไร1 ล้านบาท แต่ถ้าพี่ขาดทุนอะพี่จะขาดทุนเท่าไหร่ ถ้าเกิดซื้อครั้งนั้น ถ้าขาดทุนอยู่แค่ประมาณสักประมาณอ่ะ100,000 บาท พี่รับเลขตรงนี้ได้ แบบเนี้ยพี่จะเข้าไปเทรด แล้วพอเสร็จแล้วบ๊อบก่อนเทรดเนี่ย พี่รู้ทั้งสองอย่างอยู่ละฉะนั้นเมื่อพี่กด enter คือซื้อหุ้นเข้าไปแล้วอะไม่ว่าจะกำไรหรือขาดทุนอะพี่รู้เฉลยตั้งแต่ต้นแล้วถูกไหมพี่มีหน้าที่แค่ทำตามนั้นเองฉะนั้นพอเรารู้แล้วว่าเล่นแบบเนี้ยมีโอกาสขาดทุนเท่าไหร่หรือมีโอกาสกำไรเท่าไหร่อ่ะแปลว่ามันไม่ใช่เรื่องน่าเซอร์ไพรส์มันเป็นเรื่องที่เรารู้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วงั้นถ้าเราขาดทุนปุ๊บเราอยู่แล้วอ๋อขาดทุนเพราะอะไร แล้วเราก็หาทางแก้ใหม่เดี๋ยวก็มันก็จะได้คืนเอง มันก็จะกลายเป็น loop แบบเนี้ยพอเรามีการวางแผนแบบนี้ก่อนอะอย่างที่พี่ทำอยู่ทุกวันเนี้ยพี่เลยไม่รู้สึกตอนดีใจตอนกำไรก็ไม่ดีใจ ตอนขาดทุนก็ไม่เสียใจเพราะมันรู้อยู่แล้วว่ากำไรเพราะอะไร จะได้กำไรอีกเพราะอะไร ถ้าขาดทุนรู้ว่าขาดทุนเพราะอะไร ถ้าทำแบบนี้อีกก็จะขาดทุนเพราะอะไร เมื่อเรารู้เฉลยเหมือนเรา อ่านหนังสือหรือดูหนังที่แบบมีตอนจบแล้วอะ ไม่ว่าหนังจะตื่นเต้นแค่ไหน มันก็เฉยๆแค่มีส่วนร่วมแล้วก็จบเกม เออนั่นคือสิ่งที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ทำให้การเล่นหุ้นของพี่ทุกวันนี้ไม่ใช่ความสุขละ แต่ความสุขพี่คือการได้สอนและเห็นลูกศิษย์ได้กำไรอะแม่งตื่นเต้นกว่า เพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะทำได้เหมือนเราหรือเปล่า เราอะทำได้อยู่แล้ว แต่ถ้าลูกศิษย์ทำมาได้กำไรแม้แต่ร้อยเดียวหรือล้านเดียวอะพี่ดีใจเหมือนกัน แต่พี่เลยเป็นแบบนั้น